สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนคนดูทุกทุกคน วันนี้จะพาไปเล่นเกมฟีนิกซ์ทะยานนะจ๊ะ ไปรุ้นกันเลยดีกว่า เปิดกันที่ ยี่สิบบาทสามสิบรอบไปเลยจ้า ว้าว ดอกแรกก็มาเลย เฮ้ย เอ้ย อ่ะ อ่ะ คิวไป โอ้โห โอ้โห อือหือ ไอ้เหี้ยคิดว่าจะได้เข้า free spin คุ้นๆ เหมือนจะมา สามร้อยยี่สิบ สวยว้าว free spin อันนี้ไม่ใช่แค่คุณละ เริ่มใช่ละ ไปไปไป ไอ้เหี้ยแตกด้วยนะ ขอร้อง ไม่ใช่มาเฉยๆนะ โอ้โห คิวไปแล้ว อืม ไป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  โอ้หกร้อยสิบสองเลยนะทุกคน รางวัลก้อนโตไปเลยจ้า เหลือห้ารอบ มาอีก มาอีก ไอ้เหี้ย อือหือ ปัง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 สักรอบ โอ้โห จบไป เก้าร้อยแปดบาท ว้าว ยังมาอยู่ เฮ้ย ลงมาสิบบาทก่อนดีปะ ค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป โอ้โห ว้าว ไข่แม่งมาหลายตัวเลยนะ ว้ายเหี้ยเหลือช่องเดียว โอ้ รางวัลก้อนโตสองร้อย เจ็ดสิบบาทไปเลยจ้า สวยสวยสวย อ่ะไข่ อีกสักรอบไหมไข่ โอ้โห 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 ใครเงียบกริบ แปดบาทหน่อยละกัน ออโต้ไปจ้า สามสิบรอบไปเลย in ห้า in สี่ in สาม in สอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะยังไง อืมดอกนี้ร้อยยี่สิบไปเลยนะ ยาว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะจบไป อือหือ เปลี่ยนเบ็ดดีไหมเนี่ย ขึ้นมาสิบก่อน อ่ะร้อยยี่สิบไป โหเหลือช่องเดียว เสียดายเว้ย เกือบเข้า free spin ไหมล่ะ ไปไปไป อ่ะกลับมายี่สิบสักหน่อย เมื่อกี้เข้าไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้ โอ้โห โอ้โห ทุกคน กำไร ไม่ใช่พันห้าดิ กำไรห้าร้อยแล้วทุกคน ห้าร้อยนะจ๊ะ เมื่อกี้ได้พันหนึ่งละ ไม่เป็นไรวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนแล้วดีกว่า อยากจิ้มที่เดียวกันไปจิ้มใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า บ๊าย